เสียงดังในหู อาการเป็นอย่างไร อันตรายหรือไม่ และควรต้องทำอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์สาขาวิชาโรคหู โสตประสาท การได้ยิน และการทรงตัว ภาควิชาโสตนาสิกลาริงวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ เริ่มจากทำความเข้าใจกับอาการเสียงดังในหู
ความรู้พื้นฐานก่อนนะคะ เสียงดังในหูเนี่ยมีทุกคน เป็นการส่งสัญญาณกลับมาของหูปกติ เวลาหูทำงานจะมีส่งเสียงกลับมาด้วย คราวนี้เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเซลล์รับเสียงในหูเราทำงานปกติ มันก็จะส่งสัญญาณเบาๆ ก็กระตุ้นกระแสประสาทได้ แต่พอเราอายุเยอะขึ้นเซลล์รับเสียงในหูมันตายตามอายุเนี่ยมันต้องกระตุ้นแรงขึ้น มันก็เลยส่งเสียงเป็น feedback กลับมาแรงขึ้นนะคะ เราก็จะได้ยินเป็นเสียงดังในหู ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนมีอยู่เดิมเป็นพื้นฐาน เพียงแต่ว่าไม่เคยสังเกตมาก่อน
ลักษณะเสียงที่ได้ยินเป็นแบบไหนครับ
ขึ้นอยู่กับความถี่ที่เสียค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงวีด เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าตามอายุหรือว่าตามที่เซลล์รับเสียงในหูตายเนี่ยจะตายที่บริเวณเสียงสูงก่อน เป็นอันดับแรกก็เลยมักจะเป็นเสียงวีดหรือว่าเหมือนเสียงลมหรือเสียงจิ้งหรีด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเสียงต่ำเสียก่อนจะเป็นเสียงหึ่งหึ่งเหมือนเครื่องจักรค่ะ
เราจะได้ยินเสียงนี้ตอนไหนล่ะครับ
ลักษณะทั่วไปของเสียงดังในหูมันจะดังเวลาเครียดนอนไม่หลับอยู่เงียบๆคนเดียว ยิ่งถ้าไม่มีเสียงอื่นเนี่ยจะจับเสียงดังในหูได้ง่ายขึ้น เช่นถ้าคนไข้เนี่ยอยู่คนเดียวแล้วอยู่ในห้องเงียบปิดสนิททุกคนจะได้ยินเสียงดังในหู แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในที่อย่างเช่นอยู่ริมถนนมีเสียงที่ดังกว่า สมองเราจะเลือกฟังเสียงที่ดังกว่าหรือเสียงที่เราสนใจค่ะ เหมือนเราทำงานเพลินๆเราก็ไม่ได้สนใจว่ามีเสียงแอร์มันคล้ายกับเสียงแอร์ค่ะ
แล้วเสียงในหูที่เราได้ยินจะดังมากขึ้นได้ไหมครับ
เสียงดังในหูเนี่ยจะดังขึ้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราไปจับผิดมันหรือเปล่าคะโดยปกติเนี่ยเสียงดังในหูจะอยู่ใต้จิตสำนึกทุกคน เมื่อไหร่เราคิดถึงมันมันจะอยู่ระดับจิตสำนึก ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพของคนด้วยนะคะ บางคนเป็นคนช่างจับผิด นั่งนั่งก็นั่งจับผิด มันจะรู้สึกว่ามันดังขึ้นรบกวนชีวิตมากขึ้น
อาจารย์แนะนำให้หาสาเหตุของเสียงที่ผิดปกติในหู
ต้องหาก่อนว่ามันเป็นจากตามอายุหรือว่ามีโรคอะไรเป็นสาเหตุหรือเปล่า ถ้าเสียงดังในหูเป็นข้างเดียวเนี่ยเราก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คนอื่นก็ได้ยินด้วยอย่างเงี้ยต้องหาสาเหตุละ แปลว่าอันเนี้ยน่าจะมีโรคอย่างอื่น แต่ถ้าเกิดเราได้ยินคนเดียว แล้วก็เฉพาะที่เงียบๆ ต้องสังเกตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นจากการทำงานแล้วก็เป็น feedback ของหูเราปกติ แต่อย่างไรก็ตามก็ควรจะหาสาเหตุก่อนนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเมื่อไหร่ควรพบแพทย์
อันที่เราควรจะไปหาหมอคือหนึ่งเป็นข้างเดียวมีการได้ยินเสียร่วมด้วย หรือว่าเสียงมันดังมากขึ้นข้างเดียวค่ะ เสียงดังในหูข้างเดียวเนี่ยต้องหาสาเหตุ
นอกจากเสียงวีดในหูยังมีเสียงอื่นที่สามารถเกิดขึ้นได้
ถ้าไม่ใช่เสียงวีดหรือเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอันนึงที่เป็นได้ก็คือเสียงขี้หูกระแทกแก้วหูค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำความสะอาดหูชอบใช้ cotton bud จริงๆแล้วอ่ะไม่แนะนำให้ใช้ cotton bud ขี้หูมันหลุดเองได้เพราะมันมีกระบวนการทำความสะอาดของมันถ้าใช้ cotton bud มันจะดันขี้หูให้หล่นหรือตกเข้าไปกระแทกแก้วหูก็จะเป็นเสียงก๊อกแก๊กกับอีกอันนึงคือถ้ามีหูอื้อด้วยแล้วก็อื้อเป็นพักๆโดยเฉพาะเวลาสภาพอากาศที่มีมลพิษเยอะๆมันเป็นจากท่อปรับความดันหูได้มันก็จะมีเสียงกรึบกรึบคนไข้บอกได้ยินเวลากลืนน้ำลายเนี่ยค่ะเป็นเสียงการเปิดปิดท่อปรับความดันหูอันนี้คือเราต้องรักษาเหมือนรักษาภูมิแพ้ค่ะใช้ยาภูมิแพ้แล้วก็ยาพ่นจมูกที่ช่วยลดการอักเสบของท่อปรับความดันหูก็ทำให้มันปรับความดันหูได้ดีขึ้นหูก็จะโล่งขึ้นค่ะ
อาจารย์เล่าถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเสียงในหู
เสียงดังในหูความเข้าใจผิดที่เจอได้บ่อยก็คือคิดว่าเป็นเนื้องอกความจริงเนี่ยเนื้องอกที่เส้นประสาทหูมาด้วยเรื่องเสียงดังในหูประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะแต่ว่าอันที่สำคัญอย่างที่บอกคือถ้าเป็นข้างเดียวเนี่ยต้องหาสาเหตุแต่ถ้าเป็นสองข้างส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อม
อาจารย์มีคำแนะนำให้ดูแลและสังเกตหูดังนี้ครับ
เสียงดังในหูส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการเสื่อมของเซลล์รับเสียงในหูส่วนใหญ่เป็นสองข้างถ้าเป็นข้างเดียวอ่ะควรมาพบแพทย์ดีที่สุดในการทำให้ประสาทหูเราอ่ะค่อยๆเสียช้าลงก็คือหลีกเลี่ยงเสียงดังรักษาสุขภาพให้ปกติแล้วก็ควบคุมโรคประจำตัวให้ดีค่ะ
เข้าใจและรู้จักกับปัญหาช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนกและจัดการกับปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์